Telos มันหมายถึง purposiveness ก็คือความมีเป้าหมายอะไรบางอย่างในชีวิตนะครับ แต่ว่าเป้าที่ว่านี้มันไม่ใช่เป้าที่เป็นแบบจะเก็บเงินให้ได้เท่านั้นเท่านี้เนาะคำว่า telos มันก็เลยเป็นเรื่องของความมีเป้าหมายที่จะทำความรักมี passion ในการที่จะทำสิ่งนั้นๆน่ะมันคือ end goal มันคือเป้าหมายตรงปลายทางอะครับ telos เนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มี สมมติว่าในเด็กในคนที่แบบเติบโตขึ้นมาแล้วเราอาจจะบอกว่าเราแค่ต้องเรียนให้จบ แล้วก็ทำงานเพื่อหาเงิน แล้วก็แต่งงาน แล้วก็มีลูก แล้วก็เลี้ยงลูก ซื้อบ้าน ซื้อรถ แล้วก็อยู่กันไปอะไรเงี้ยไอ้อาชีพที่เราทำอ่ะมันก็จะเป็นแค่เครื่องมือที่เราใช้มันในการหาเงินเท่านั้นเอง
Telos ของอีกเอาจริงๆอ่ะอีกเป็นคนที่ไม่ได้มีแบบ life ultimate goal นะ เอาจริงๆก็คืออยู่ไปวันๆนะ เพียงแต่ว่าเป็นการอยู่ไปวันๆที่คิดว่าถ้าเราวันนี้เรายังอยู่แบบนี้อยู่แล้วเราไม่เสียดาย มันก็มีคุณค่ามากพออะไรเงี้ย เราเคยไปเข้าค่ายที่เหมือนเป็นค่ายแบบรวมแบบ entrepreneur อะไรเงี้ย ท้ายที่สุดแบบคนเรามันก็เป็นแค่คนคนหนึ่งอะไรเงี้ย บางคนก็อาจจะมาพยายาม drive อะไรเงี้ย what do you want what do you actually want อะไรเงี้ย คุณอยากได้อะไร คุณอยากได้ตึกที่มีชื่อของคุณอยู่บนนั้นหรือเปล่า อยากได้ไหมอะไรเงี้ย คุณกำลังไฟเพื่อสิ่งนั้นอยู่หรือเปล่า ซึ่งเฮ้ยบางคนแบบความฝันของบางคนอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ซึ่ง key เขาไม่ใช่รวยนะ เขาแค่อยากมีชื่อแปะตรงนั้นอะแต่การที่เขาจะมีชื่อแปะเขาต้องรวย key ของเขาไม่ใช่ wealth แต่ key ของเขาคือ legacy แล้วแต่คนมันไม่มีผิดไม่มีถูก
แบบสนใจว่าตัวเองชอบทำอะไรหรือว่าเมื่อทำแล้วมัน happy ที่จะทำไหม แล้วพี่พบว่าในสังคมของเราเราจะพลาดสิ่งนี้ไปค่อนข้างเยอะเพราะว่าการเลี้ยงดูมักจะยุ่งอยู่กับการว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีเรียนหมอสิพี่ไม่เคยสนใจเรื่องพวกนั้นเลยคือก็อยู่มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ชอบอะไรก็ทำไอ้นั่นคิดแค่นี้แต่เนื่องจากไม่รู้ว่าชอบอะไรก็เลยทำแม่งหมดเลยวันหนึ่งอีต้นที่เขาเรียกกันว่าต้นบัวดินน่ะหน้าตามันเหมือนต้นหญ้ามันก็ขึ้นอยู่ริมบ้านนั่นแหละมันก็ขึ้นมาเป็นกอนานแล้วแล้วเช้าวันนึงมันก็เสือกออกดอกอ่ะแล้วเราก็หันไปฟึบเห็นแล้วคือแบบเฮียมันออกดอกอ่ะแล้วมันแบบว่ามันโคตรสวยเลยดอกน่ารักอ่ะปุ๋ยก็ไม่มีตังใส่น้ำก็ลดไปแกนๆประหยัดน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่มันออกดอกอ่ะแล้วเราพบสัจธรรมข้อหนึ่งก็คือว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกที่มันบานอ่ะแต่เป็นครั้งแรกที่เราเห็นมันน่ะแล้วมันคือบานเพื่อเราคนเดียวเท่านั้นน่ะคนที่หันไปมองมันน่ะชีวิตมันคือแบบนั้นนะฮะนึกออกไหมคะว่าพี่ไม่เคยสนใจ purpose อะไรแล้วพี่พบว่าเฮ้ยชีวิตแม่งมีของขวัญให้เราตลอดเวลามันมีดอกไม้ที่บานแล้วคุณก็นั่นแหละค่ะคุณอยากได้หนังสือหนึ่งเล่มคุณอยาก สวย คุณอยากรับโทรศัพท์ตลอดเวลา คุณอยากทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นแต่มันมีดอกไม้ที่เป็นของคุณแล้วคุณไม่ได้เห็นน่ะ หลังจากนั้นพี่ก็ทำเท่าที่ต้องทำแล้วเข้าใจว่าเฮ้ยชีวิตประกอบด้วยสิ่งที่ต้องทำและสิ่งที่ชอบทำชอบอะไรทำไอ้นั่น